ดีไซน์หน้าหล่อทรงกล่องท้ายลาดมาดคล้าย Range Rover เป็นอะไรก็ได้ในคันเดียวทั้งรถไฮบริดและรถไฟฟ้า ขับได้สนุกสุขุมนุ่มลึกแรง 347 แรงม้าแบบเนียนๆ ไฟฟ้าบวกน้ำมันวิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร นี่คือ JAECOO 7 SHS ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ACAR News ออนไลน์นะครับ ในคลิปนี้ผมอยู่กับรถคันนี้ครับ JAECOO 7 นะครับ แล้วก็มีรหัส HSS นะฮะอาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับ แต่รถคันนี้ก็เป็นรถในรูปแบบของ Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจในหลากหลายจุดนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถของทาง Omoda and JAECOO นะครับ กับการทำตลาดในบ้านเรา จริงๆ บริษัท Omoda and JAECOO เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเครือของบริษัท Chery นะครับ Automobile ของประเทศจีน และการทำตลาดในบ้านเราของ Omoda and JAECOO เนี่ยเขาทำรถมา 3 โมเดลแล้วนะ โมเดลแรกเนี่ยก็คือในตัวของ C5 นะครับในรูปแบบของ EV นะครับ แล้วก็ในตัวของ JAECOO นะครับในตัว J6 ซึ่งเป็นรูปแบบของ EV เหมือนกันนะครับแล้วก็มาถึงโมเดลที่3นะครับในตัวของ JAECOO 7 คันนี้ แต่ไม่ใช่ในรูปแบบของ EV นะเป็น Plug-in Hybrid ความน่าสนใจของรถรุ่นนี้นะครับทาง ACAR News ออนไลน์เนี่ยรวบรวมไว้นะฮะว่าน่าสนใจ 5 ไฮไลท์มีอะไรบ้างวันนี้ไปดูกันครับ ไฮไลท์เรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่องของดีไซน์รถคันนี้มีความน่าสนใจนะครับหลายคนบอกว่ามันน่าหล่อมากเลยนะครับดูมีความพรีเมียมจริงๆรถคันนี้เนี่ยอยู่ในพิกัดของรถ BSUV นะเป็นรถเหมือนกับอเนกประสงค์ยกสูงนะครับแต่อาจจะขนาดใหญ่ไม่มากนักแต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าคันนี้มันเป็น BSUV ที่มันค่อนไปทาง CSUV นะแต่อาจจะไม่ถึง C คือเรียกว่าเป็น B ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเรามาเริ่มดูกัน นะครับ ไฟหน้า นะครับจะเห็นว่าไฟหน้าเขาก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกตานะอย่างตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ไฟหน้านะตรงนี้จะเป็นไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับพูดถึงมิติตัวถังนิดนึงนะฮะ JAECOO คันนี้เนี่ย ความกว้างอยู่ที่ 1,865 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4,500 มิลลิเมตรความสูงอยู่ที่ 1,670 มิลลิเมตรระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,672 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะ ground clearance สูงจากพื้นเนี่ย174 เซน นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นดีไซน์จะเห็นตารางเหลี่ยมๆเล็กๆแบบนี้ซ้อนกันอยู่นะครับกระจังหน้า นะครับก็จะเป็นลายแบบตั้งๆแบบนี้นะฮะมีสัญลักษณ์ JAECOO แบบนี้ นะครับแล้วก็ที่กระจังหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็มีดีไซน์ให้มีช่อง มีรูระบายแบบนี้นะให้เรียกว่าอากาศเข้าได้เพราะว่ามีส่วนของเครื่องยนต์ด้วยรวมไปถึงนี่นะฮะชายด้านล่างของ กันชนหน้าเนี่ยก็จะมีช่องระบายแบบนี้นี่มีเซ็นเซอร์มีไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้อย่างที่บอกนะ ไฟ3ช่องแบบนี้ข้างบน daytime นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ เป็นตำแหน่งของไฟนะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของคิ้วบังโคลนก็จะมีดีไซน์สีดำแบบนี้นะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ตัดคิ้วนี่ก็จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้หมดนะครับแต่ว่าถ้ามาครึ่งคันบนจะเห็นนะฮะตั้งแต่กระจก นะครับเป็นลักษณะสีดำเงาอันนี้กระจกก็มีไฟเลี้ยวในตัวติดตั้งมาให้นะครับลูกเล่นนะครับของรถคันนี้อย่างที่เห็น นี่ตรงคิ้วขอบข้างประตูเนี่ยก็จะมีลายคล้ายๆธงตารางหมากรุกนะ ด้านท้ายนี่ไฟก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับยาว ตั้งแต่ขวาจรดซ้ายแบบนี้นะครับมีสัญลักษณ์ JAECOO แบบนี้ แล้วก็จะมีไฟดีไซน์ตารางหมากรุกแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับมี diffuser ท้ายแบบนี้มาให้ นะครับนี่มีโลโก้ J7 J7 แบบนี้ นะครับ นี่ด้านท้ายนะครับ เปิดฝาขึ้นมาได้แบบนี้ด้วยไฟฟ้านะ แล้วก็มีพื้นที่ เก็บของพอประมาณนี่ด้านท้ายนี่ก็มี ถาดโฟมแบบนี้เป็นรองเป็นชุด ฉุกเฉินซ่อมยางอะไหล่ได้ นะครับ สำหรับซ่อมยางก็วางเป็นช่องแบบนี้ก็ซ่อนของภรรยาได้นิดหน่อย นะครับ ก็ฝาท้ายก็ปิดได้ด้วยไฟฟ้าแบบนี้ นะครับก็เรียกว่าน่าสนใจสำหรับ ดีไซน์ภายนอกนะ แล้วก็สีอย่างที่เห็นเนี่ยเขามี4สีนะมีสีดำสีขาวสีเงินแล้วก็สีเทา แบบคันนี้นะสีเทานะฮะเป็น olive grey นะเป็นสีเทาแต่หลายคนอาจจะมองเป็นสีแบบเหมือนฟ้าอมเขียวอะไรประมาณนั้นนะก็เป็นดีไซน์ทางเลือกของสีที่น่าสนใจสีสีนะครับสำหรับ JAECOO 7 คันนี้แล้วก็ในรุ่นย่อยนะเขาทำตลาด2รุ่นย่อยนะครับรุ่นเริ่มต้น Dynamic 899 แล้วก็รุ่นท็อปในตัวที่ผมและ ACAR News นะฮะนำมาทดสอบคันนี้ 999,000 นะครับก็จะได้ในเรื่องของออปชันที่แตกต่างเพิ่มเติมเข้ามารวมถึง ราวหลังคาแบบนี้แล้วก็หลังคาแบบซันรูฟแบบนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้นะที่หลายคนบอกว่าแหมมันหล่อแล้วก็มันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Range Rover มากๆเลยครับ นี่นะครับกุญแจ keyless แบบนี้นะฮะเข้าสู่ห้องโดยสารซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่2ของรถคันนี้นะครับ นี่ ปลดล็อกแบบนี้นะฮะก็ประตู แบบมือซ่อนก็จะเปิดออกมาอย่างนี้ นะครับด้วยสัดส่วนของหลังคาเขาเนี่ยเปิดมา แม้จะเป็นมุมแบบนี้นะมุมตัดแบบนี้ตรงเสา A นะครับแต่ก็ขึ้นรถได้สะดวกด้านหลังก็เช่นเดียวกันสามารถขึ้นลงได้สะดวกรวมถึงระยะ ground clearance อย่างที่บอกด้วย นะครับ ประตูก็เรียกว่าเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะฮะทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันดีกว่า ในห้องโดยสารก็ต้องบอกว่า น่าสนใจนะครับเพราะว่าการขึ้นลงอย่างที่บอกก็ทำได้สะดวกแล้วก็เข้ามาเนี่ยห้องโดยสารโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามีความค่อนข้างจะมินิมอลนะแล้วก็เน้นในเรื่องของการที่จะ วางอุปกรณ์ต่างๆให้ค่อนข้างใช้งานง่าย นะครับในเรื่องของพวงมาลัยนี่อันดับแรกเลยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ สามก้านแบบนี้นะก็จะเป็นทรงสามก้านแล้วก็ปรับได้4ทิศทางนะเลื่อนเข้าออกขึ้นลงแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของคันเกียร์ก็จะอยู่ที่คอพวงมาลัยแบบนี้นะนี่เห็นคันเกียร์นะเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P นะครับก็เวลาเลื่อนอย่างเข้าเกียร์ D ก็ยกลงนี่แบบนี้นะ ครับเกียร์ R ก็ ดันขึ้นนะครับจะกดเป็นเกียร์ P ก็สามารถกดที่ปุ่มบริเวณหัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย นะครับสำหรับเกียร์ P นะครับ ในส่วนของหน้าจอที่เป็นมาตรวัดแบบนี้นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้นะขนาด 10.25 นิ้วนะครับขนาดของพวงมาลัยนะหลายคนที่ไปรีวิวรถคันนี้บอกว่าขนาดของพวงมาลัยอาจจะบดบังนะครับในเรื่องของจอมาตรวัดแต่สำหรับผมไม่มีปัญหานะพวงมาลัยก็มีสัญลักษณ์ JAECOO แบบนี้ นะครับ แล้วก็นี่ฮะหน้าจอกลางขนาด 14.8 นิ้วหน้าจอกลางนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับการควบคุมก็ในรถคันนี้ก็จะเน้นจอกลางนะเพราะว่าจะเห็นว่าปุ่มอะไรต่างๆของรถคันนี้เนี่ย ก็มีค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่เห็นที่เป็นปุ่มนะแยกออกมาจากหน้าจอหลักเนี่ยก็จะมี ในนะปุ่ม ออโต้นะครับ ปุ่มเลือกโหมดการขับนี่แบบนี้นะฮะปุ่มเลือกโหมดการขับก็จะมี Eco Normal นะฮะ Sport นะครับก็สามารถเลือกได้ นะครับล็อก ประตูแบบนี้นะครับถ้า เรียกว่าล็อกอยู่นะฮะก็จะมีสีแดงๆขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นไฟ hazard นะฮะไฟฉุกเฉินก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้เป็นการเลือกโหมดการขับนะโหมด EV หรือว่าโหมด HEV นะครับก็จะเป็นปุ่มที่แยกออกมาจากตรงนี้ส่วนในเรื่องของหน้าจอกลางก็อย่างที่เห็นนะฮะอย่างถ้าปรับแอร์เนี่ย ก็ยังไม่มีปุ่มปรับด้านนอกนะเพิ่มอุณหภูมิ เดี๋ยวนะฮะเพิ่มอุณหภูมิแอร์นี่ก็ต้องมาเลื่อนจากตรงนี้เอา นะครับอันนี้เป็นเรื่องของแอร์นะครับในเรื่องของการปรับ อุณหภูมิแอร์ ต่างๆนะครับก็พูดถึงกระจกนิดนึงกระจกก็เป็นแบบลดเสียง นะครับ เสียงรบกวนจากภายนอกนะครับฟังก์ชันปรับกระจกมองข้างก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้า นะครับกระจกหน้าต่างนี่ก็ควบคุมตรงนี้ด้วยระบบ One Touch แบบนี้ นะเนี่ย ปิดเปิดปิดนะครับกระจก One Touch นะครับก็ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบ One Touch นะครับ มี ตรงนี้มีที่วางแก้วให้นะครับ ตรงนี้เป็น Wireless Charge นะครับ วางได้ 2 ช่องนะ แต่ว่า Wireless Charge จริงๆเนี่ยวางได้ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่ง ฝั่งซ้ายตรงนี้ นะครับ ส่วน ในเรื่องของการวาง Layout คอนโซลนะฮะก็ถือว่า ทำได้สวยงามนะ แล้วก็เขาก็เน้นในเรื่องของดีไซน์ช่องแอร์นี่จะเด่นหน่อยนะฮะเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะปรับหมุน อันนี้นะฮะ ปรับหมุนในเรื่องขององศาแอร์ได้นะฮะไม่ต้องใช้ การปรับที่หน้าจอนะมาปรับตรงนี้ได้ ใครอยากเพิ่มร้อนเพิ่ม อยากปรับให้แอร์มันตรงกับเราก็ใช้มือ manual แบบนี้เลย นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยว แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดใบปัดน้ำฝนหน้าแล้วก็หลัง นะครับตำแหน่งนี้ลำโพงนะเครื่องเสียงโซนี่8ตำแหน่งนะครับสำหรับรถคันนี้ นะครับ แล้วก็ ใน เรื่องของ เบาะหน้านะครับนี่ตำแหน่งของการเปิด สลูป นะครับ นี่เปิดม่านไฟฟ้าแบบ One Touch นะครับ อันนี้ผมเปิดสลูปนะ เปิดสลูปได้แบบนี้ นะครับ นี่เราปิด นะฮะมันเปิดได้จริง นะครับ ไม่ได้เป็นหลังคากระจกเต็มบานให้มันร้อนหัวเล่นๆนะ นั่งแล้วก็เปิดได้จริงม่านนี่ถ้าร้อนก็ ถ้าอยากชมแสงชมตะวันนี่ก็เปิดได้ยาวๆแบบนี้ นะครับ หรือว่าก็ปิดได้ด้วยปุ่มแบบนี้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของม่านเนี่ย สมมุติว่าเราเปิดม่านไว้นะ แล้วเราดับเครื่องรถนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปิดทิ้งไว้แบบนี้นะ มันปิดให้ออโต้ นะครับ ก็เป็นระบบที่เรียกว่าติดตั้งมาในรถคันนี้นะครับสำหรับในเรื่องของดีไซน์ภายใน แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งที่นั่งนะ เอาผู้โดยสารตอนหน้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นปรับ ไฟฟ้านะครับ6ทิศทางนะครับ ถ้าเป็นผู้นั่งก็จะ4ทิศทาง ในเรื่องของตำแหน่งการนั่งแล้วก็ความโอบรัดของเบาะเนี่ยผมว่าเบาะมันก็หนากำลังดีเลยนะครับ แล้วก็พอนั่งขึ้นมาเนี่ย ผมชอบที่ ตำแหน่งของขอบกระจกเนี่ยมันเรียบแบบนี้นะ มันก็ทำให้มองกระจกด้านข้างได้ง่ายด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็ค่อนข้างกว้าง นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถวางเท้าแขนได้เวลาขับแบบนี้นะ ช่วยลด ความเมื่อยล้าได้เวลาขับนะ ตำแหน่งมันก็องศาพอดีกับการที่จะถือจับกริปพวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ให้นะ ก็เป็นช่องค่อนข้างใหญ่นะ สำหรับเก็บของ นะครับ ตำแหน่งสำหรับการนั่งเนี่ยผม 174 นะ Headroom Legroom เหลือๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยการวางขานะแม้จะมีคอนโซลเกียร์ตรงนี้ตรงกลางนะ แต่ว่าเวลาเรานั่งขับเนี่ย มันสามารถที่จะวางเข่าซ้ายแบบนี้ทิ้งไปได้แบบไม่เบียดนะครับ รถบางคันมันจะเบียดช่วงนี้ แต่คันนี้ไม่มีปัญหาตรงจุดนี้ นะครับสำหรับ ผู้โดยสารตอนหน้านะ ถือว่าเขาก็ออกแบบเบาะแล้วก็ในเรื่องของการนั่งอะไรได้ค่อนข้างสบาย
ในส่วนของเบาะหลังนะครับก็นั่งสบายจากพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะมีให้เหลือๆครับวัสดุภายในนะครับตกแต่งเน้นความเรียบหรูนะครับด้านหลังมีเบาะที่เป็นหมอนรองศีรษะมาให้3ตำแหน่งด้วยนะครับรวมถึงในส่วนของที่วางแก้วน้ำและที่เท้าแขนบริเวณเบาะด้านหลังด้วยครับจุดเด่นภายในโดยรวมนะครับก็คือหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 14.8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การควบคุมก็เน้นจอกลางนะครับมีฟังก์ชัน In-Car Karaoke ที่สามารถเชื่อมต่อไมโครโฟนแล้วเปิดเลือกฟังก์ชันตัดเสียงร้องออกได้นะครับเพื่อเป็นคาราโอเกะเต็มรูปแบบมีฟังก์ชันการแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมหน้านะครับหรือว่า Head Up Display มีระบบชาร์จไร้สายมีไฟเรืองแสงรอบห้องโดยสารนะครับหรือว่า Ambient Light 64 เฉดสีรวมไปถึงแผ่นปิดสัมภาระด้านหลังนะครับที่เป็นภาพโปรเจคเตอร์แบบม้วนเก็บได้แล้วก็มีช่องจ่ายกระแสไฟบริเวณที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับขนาด 12 โวลต์แล้วก็ยังมีลูกเล่นคล้ายกับรถไฟฟ้านะครับกับการรองรับการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอกหรือว่า V2L ได้สูงสุด 3.3 กิโลวัตต์หรือว่า 3,300 วัตต์ครับ
นี่ครับเปิดฝากระโปรงมาจะเจอ ตัวเครื่องยนต์นะฮะ 1.5 ที่วางไว้นะฮะในใต้ฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ SHS ก็ย่อมาจาก Super Hybrid System ครับที่มีจุดเด่นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานกันอย่างลงตัวแล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านั้นกำลังทำงานแยกกันนะครับทั้ง Series Hybrid แล้วก็ Parallel Hybrid ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาในส่วนการขับขี่ที่นุ่มนวลและไม่มีการกระตุกแล้วก็สามารถตอบสนองได้ดีในทุกโหมดการขับขี่นะครับกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบเครื่องยนต์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นขุมพลังทางเลือกที่ JAECOO คันนี้นะฮะก็มีแล้วก็เป็นความแตกต่างที่น่าสนใจครับ แบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับเป็นแบบ LFP นะส่วนในเรื่องการชาร์จนี่ครับ ช่องชาร์จเขาจะอยู่ด้านขวาของคนขับแบบนี้นะเป็นแบตแบบ LFP นะครับขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวนะครับช่องชาร์จอยู่ด้านหลังขวาแบบนี้นะฮะส่วนช่องเติมน้ำมันจะอยู่ด้านหลังซ้ายนะครับเข้าปั๊มก็ระวังในเรื่องของการเข้าผิดช่องให้ดีนะ แล้วก็มีการชาร์จนี่นะทั้ง AC แล้วก็ DC นะครับ AC เขาชาร์จได้สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ส่วน DC Fast Charge นะครับสูงสุดได้ 40 กิโลวัตต์การใช้งานจริงก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 30-80% ได้ใน 20 นาทีนะครับ ถ้าเทียบกับ Sealion คู่แข่งนะฮะที่รองรับสูงสุดได้ 18 กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าในเรื่องของการชาร์จเร็วเนี่ย ในตัวของ JAECOO เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ
แบตเตอรี่ในแบบเรทแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับหรือว่า LFP ขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวอยู่ใต้ท้องรถนะครับส่วนช่องชาร์จอยู่ด้านหลังขวาช่องเติมน้ำมันจะอยู่ด้านหลังซ้ายนะครับการชาร์จครับรถคันนี้สามารถรองรับ AC ชาร์จสูงสุดได้ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ส่วนข้อดีก็คือการรองรับ DC Fast Charge ได้สูงสุดถึง 40 กิโลวัตต์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่สร้างความแตกต่างที่สำคัญให้กับ JAECOO 7 คันนี้ ในเรื่องของการรองรับการชาร์จไฟแบบเร็ว โดยการชาร์จแบบ DC นะครับ รถคันนี้สามารถชาร์จจาก 30-80% ได้ในเวลาประมาณ 20 นาทีครับ
อัตราเร่งที่ดีแล้วก็การขับขี่ของช่วงล่างที่เน้นนุ่มสบายนะครับก็เป็นไฮไลท์เรื่องที่ 5 ของรถคันนี้นะครับที่ต้องบอกว่าในเรื่องของช่วงล่างนะครับก็จัดอยู่ในเป็นช่วงล่างที่ใช้ได้นะครับด้านหน้าแบบ MacPherson Strut แล้วก็ด้านหลังแบบ Multi-Link แม้ว่าจะมีการโคลงบ้างในบางจังหวะเนื่องจากเป็น SUV ที่มีตัวถังสูงนะครับแต่ก็ไม่เด้งมากนะแล้วก็การตอบสนองในเรื่องของ การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Normal หรือโหมด Sport เนี่ยรถคันนี้ก็สามารถทำได้ดีครับ
โดยส่วนตัวนะครับจากการขับขี่ใช้งานนะครับในเรื่องของทัศนวิสัยของผู้ขับโดยรวมก็ทำได้ดีครับแต่ในรถก็ยังมีมุมอับสายตาอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะมุมมองผ่านกระจกมองหลังที่เรียกว่ามีมุมมองค่อนข้างเล็กและแคบนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการเข้าเกียร์ที่ตำแหน่งคันเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีจังหวะในการรอเข้าเกียร์ในช่วงของการเปลี่ยนเกียร์อยู่นิดๆครับส่วนในเรื่องของการขับขี่และสมรรถนะโดยรวมนะครับก็เรียกว่าตัวรถให้การตอบสนองที่ดีในทุกโหมด จุดที่ชอบอีกจุดคือพวงมาลัยที่ทำงานได้แม่นยำนะครับและน้ำหนักของแป้นคันเร่งไฟฟ้าที่ออกแบบมาได้ดีในส่วนของการเปลี่ยนโหมดระหว่างเครื่องยนต์สันดาปและมอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำได้อย่างราบรื่นจนแทบไม่รู้สึกครับโดยรวมนะครับความน่าสนใจของรถคันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถในการขับขี่ในโหมดไฟฟ้าได้บางส่วนแล้วก็การมีเครื่องยนต์สันดาปเป็นตัวช่วยเสริมนะครับกำลังของตัวรถ รวมถึงการออกแบบตัวรถโดยรวมนะครับที่ทางทีมวิศวกรก็ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในเรื่องของการเก็บเสียงของเครื่องยนต์เมื่อเวลาทำงานก็ทำได้ดี ได้อารมณ์การขับขี่ไม่ต่างจากรถไฟฟ้าเพราะมีการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวหลักนะครับ
แม่เป็นไงฮะ ทั้งหมดนั่นก็คือ 5 ไฮไลท์ความโดดเด่นของ JAECOO 7 รหัส HSS คันนี้นะ เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่น่าสนใจนะ ตอนนี้เรียกว่ากระแสรถ Plug-in Hybrid มาแรงจริงๆนะฮะ ในเรื่องของ เรียกว่าการวิ่งได้ 2 ระบบนะครับ ทั้งน้ำมันแล้วก็โหมดไฟฟ้านะครับ การขับขี่ที่เรียกว่าได้ feel ของรถไฟฟ้า รวมไปถึงระยะทางต่อการชาร์จ แล้วก็น้ำมันเต็มถัง 1 ครั้งเนี่ยเขาเคลมมาวิ่งได้ไกลนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะฮะรถคันนี้น่าจะตอบโจทย์ตรงจุดนั้นได้ดีนะครับก็เป็นความน่าสนใจของ JAECOO 7 HSS นะฮะของทาง JAECOO ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะฮะส่วนคลิปต่อไปของทาง ACAR News ออนไลน์จะมีอะไรมานำเสนอนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ